โอ้ มื้อนี้ป๋ามาครับผม ป๋าเอาปลามาให้ ปลาหว้าหน้านอ เบิ่ง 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 เอาลงมันนี่ก่อน สิโดดเบิ่ง เอาลงใส่นี่ เอาลงนี่ก่อน
ถืกมองไหลหำ
ถืกมองไหล อู้ งาม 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 แล้วมันปล่อยใส่นี่ละก่อน
โอ้ เปียกเบิด บ่ได้ไปสิไข่แล้ว โอ้ย เขาสิว่าเย็นซื่อ
เออ โอ้ โอ้ พี่น้อง งาม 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 อื้อหือ ประมาณโล ประมาณโลกว่านะนี่
พ่อใหญ่เกเอามาให้ว่าซั่น
โอ้ย ปลาสวย สวย สวย งามครับ งามครับตัวนี้ ปลาหว้าหน้านอครับ เร่งด่วนเลย สวยๆ ครับ เดี๋ยวผมเอาลงตู้ใหญ่ดีกว่า
ผมไหลที่ครับ
ครับผม เพราะว่าถืกมองไหลมา
โอ้ย เจ้าคือว่า โอ้ย บ่ได้บอกกับน้องเลยล่ะ เจ้าสิยังครับ